สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน จากสุรินทร์มาอยู่เยอรมนีได้อย่างไรเจอกันกับ Tui เช่นเคยค่ะ มีเพื่อนๆหลายๆคนถามเข้ามาค่ะ ว่าอยากมีแฟนฝรั่งแต่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เริ่มต้นยังไงดี วันนี้ Tui จะมาแชร์ประสบการณ์ให้สาวๆที่พูดอังกฤษไม่ได้ แต่อยากมีแฟนฝรั่ง จะเป็นไปได้ไหม แล้วต้องเริ่มต้นอย่างไร เพราะ Tui เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเหมือน Tui ค่ะ คือตอนเด็กๆแทบจะไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษเลยค่ะ หรือเริ่มเรียนภาษาอังกฤษก็ตอนป.6 แล้วค่ะ พอจบออกมาก็ไม่ใช่ว่าจะพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะ หรือที่พูดง่ายๆก็คือภาษาอังกฤษไม่ได้เลยค่ะ หรืองูงูปลาปลานั่นเองค่ะ แต่ด้วยที่เราอยากจะรู้ อยากจะพูด และอยากจะคุยภาษาอังกฤษกับฝรั่งนั่นเอง คือก่อนอื่น Tui อยากจะให้เพื่อนๆคิดก่อนค่ะว่าเราอยากจะรู้ความหมายของคำศัพท์คำไหน เราจะใช้วิธีเรียนเป็นคำศัพท์ไปก่อนค่ะ เราจะเอาเป็นคำๆไปก่อน ให้เอาคำศัพท์ที่จำเป็นหรือคำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก่อนค่ะ คำที่ช่วยให้เราเอาตัวรอด อย่างเช่น หิวน้ำ หิวข้าว ห้องน้ำ คำพวกนี้ก่อนค่ะเพื่อนๆ ลูกสาวมาขอเข้าคลิปด้วยค่ะ เมื่อได้คำที่เราต้องการแล้ว ทีนี้เราจะเปิดดูคำแปลของแต่ละคำค่ะ ตอนแรกๆเราจะยังไม่เปิดดูหรือเปิดอ่านตามสื่อต่างๆ ที่เขาแปลหรือทำเป็นประโยคไว้แล้ว อันนี้อย่าเพิ่งเปิดดูค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะทำให้เราสับสนค่ะเพื่อนๆ เพราะภาษาอังกฤษมันไม่ได้ตายตัวค่ะ มันอาจจะทำให้ความหมายที่เราต้องการสื่อสารผิดไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นให้เราเปิดดูคำแปลหรือคำที่เราต้องการจะสื่อสารกับชาวต่างชาติโดยตรงเลยค่ะ ว่าเราจะสื่อสารอะไรกับชาวต่างชาติ ให้พูดคำนั้นออกมาเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเราหิวน้ำ เราก็แค่พูดคำศัพท์ที่แปลว่าหิวน้ำออกมานั่นเองค่ะ คือ thirsty นั่นเองค่ะ
Thirsty.
แค่นี้ชาวต่างชาติเขาก็รู้แล้วค่ะ ว่าเรากำลังหิวน้ำ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่ามันไม่ยากเลยค่ะ ตอนแรกๆเราจะเน้นเป็นคำๆไปก่อนค่ะ พอเริ่มได้แล้ว เราก็เริ่มแต่งเป็นประโยค ไปทีละขั้นค่ะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องถูกต้องตามแกรมมาทุกอย่างค่ะ แค่พอเอาตัวรอด แค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วค่ะเพื่อนๆ การพูดภาษาอังกฤษไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่การที่เราจะหาฝรั่งที่ไหน แล้วได้คนดี อันนี้ถือว่ายากกว่า100เท่าค่ะ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเราค่ะ เมื่อเพื่อนๆรู้ทักษะในการพูดภาษาอังกฤษแล้ว ทีนี้ก็ลุยหาฝรั่งได้เลยค่ะ คลิปต่อๆไป Tui จะมาคุยเรื่องอะไรนั้น มาติดตามกันค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Tui ในการเล่าประสบการณ์ชีวิตในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ